นี่คือหน้าจอพกพาความละเอียด สี่ เค ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดตอนนี้เลยก็ว่าได้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้ผ่านสาย USB-C เส้นเดียว หรือจะต่อผ่านตัว HDMI ก็ได้นะกับตัวจอ Arzopa สิบสี่ นิ้ว ยู เอช ดี รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเจ้าตัวหน้าจอ Arzopa ตัวนี้นะครับผมเป็นจอที่เอ็ดบอลซื้อมาเองนะครับผมผ่านตัว Shopee นะครับบอกราคาเลยแล้วกันตัวนี้นะราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยของตัว Arzopa ตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นความละเอียดหน้าจอ สี่ เค ยู เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยหน้าจอพกพาต่างๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแค่ความละเอียด Full เอช ดี หรือว่าแค่ สอง เค เท่านั้นนะครับมีรุ่นนี้แหละที่เป็นความละเอียด สี่ เค นั่นเองนะดีไซน์ตัวหน้าจอของเขานะครับผมเนี่ยมันขอดึงสายออกมาเลยนะครับอ่ะตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็คือจะมีตัวจอนะครับผมที่ให้มา หนึ่ง อันแบบนี้นะครับ panel ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว panel ไอ พี เอส นะครับผมเป็นจอกระจกนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันสะท้อนแสงวิบวับวิบวับเลยนะครับแล้วก็ตัว body เนี่ยวัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเคสแค่นี้เลยนะครับผมเป็นแค่แผ่นเพจแบบบางๆแบบนี้นะลวดลายด้านหลังเนี่ยก็จะทำเป็นลายเกล็ดปลานะครับจับจะได้ไม่ลื่นมือนะวิธีการใส่เคสของเขาคือง่ายมากๆนะผมไม่มีอะไรเลยนะครับคือตัวแผ่นเคสเนี่ยจะเป็นแบบแม่เหล็กนะผมให้ตัวยี่ห้อ Arzopa เนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ด้านหลังนะผมจะดูดติดกันเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะเนี่ยจะมีร่องของมันอยู่นะครับผมปึ๊บแล้วก็ปิดลงไปแบบนี้นะก็คือตัวเคสเนี่ยจะไม่มีขาตั้งอะไรเลยนะครับรวมถึงด้านหลังของตัวเครื่องเองเนี่ยก็ไม่สามารถกางมาเป็น stand ได้ด้วยนะครับวิธีการใช้เคสเป็นขาตั้งนะครับผมก็คือทำแบบทื่อๆเลยนะเปิดฝาเคสออกมาแล้วก็วางมันไปแบบนี้นะครับผมซึ่งเวลา adjust จะปรับอะไรเนี่ยก็ต้องกะนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันอ่อนยวบยาบสามารถตกลงไปได้นะต้องวางประมาณนี้นะครับถึงจะวางตั้งได้นั่นเองนะ ทีนี้มาดูพอร์ตเชื่อมต่อตรงหน้าจอกันบ้างนะครับผมทางด้านขวามือของเขานะตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่อง mini HDMI นะครับซึ่งภายในกล่องเขาเนี่ยจะแถมตัวสาย mini HDMI to HDMI ตัวเต็มมาให้ด้วยนะแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับผมที่ไว้สำหรับต่อจอแยกเขาก็มีสายมาให้เช่นกันนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะต่อผ่านตัวสาย mini HDMI to HDMI นะครับเพื่อนๆต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะครับผมซึ่งภายในกล่องของเขาเนี่ยไม่ได้ให้อะแดปเตอร์ตัวจ่ายไฟมานะแต่ถ้าต่อผ่านสาย USB Type C เนี่ยคือสามารถเปิดได้เลยไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มเพิ่มแสงลดแสงแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโดยตัวหน้าจอนี้เนี่ยเขามีลำโพงในตัวมาให้ด้วยนะแล้วก็มีรูเสียบหูฟังมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ด้านใต้ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมียางรองมาให้สองจุดนะครับผมเวลาเราตั้งหน้าจอแบบนี้เนี่ยจะได้ไม่ลื่นไถลนั่นเองนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทดสอบการใช้งานกันดูนะผมเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยเป็นไงบ้างนะก่อนอื่นนะครับเรามาดูตัวสเปคหน้าจอกันก่อนนะครับว่ามันตรงตามที่เขาระบุมาไว้นะอันนี้คือเปิดหน้าจอสองไว้นะครับแล้วก็เสียบสายผ่านตัว USB Type C นะตรง Display Setting นะครับผม Advanced Display เนี่ยตัวหน้าจอ Arzopa นี้นะครับเป็นความละเอียด สี่ เค นะ สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สอง หนึ่งหกศูนย์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ตามที่เขาระบุไว้เป๊ะๆเลยนะครับผม refresh rate เนี่ยก็สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะรองรับการเปิดตัว เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับผมนี่คือปิดอยู่นะ เปิดแล้วปุ๊บสีหน้าจอเนี่ยจะซีดลงเป็นแบบนี้เลยนะครับแนะนำว่าใช้โหมดธรรมดาดีกว่านะ ทีนี้ถ้าเราลองต่อด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ กันบ้างนะผมแล้วก็เสียบไฟเลี้ยงด้วย USB Type C นะสเปคหน้าจอนะผมก็รู้สึกว่าจะเท่ากันนะครับเป็นความละเอียด สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์สูงสุดเท่ากันเลยนะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะต่อเสียบผ่านสาย USB Type C หรือว่าผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยความละเอียดทุกอย่างคือเท่ากันนะครับแต่ถ้าต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยคือต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะเปิด เอช ดี อาร์ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมพอเปิดไปแล้วเนี่ยภาพก็ซีดเหมือนต่อ Type C นั่นแหละนะปิดไปดีกว่าทีนี้เรามาทดสอบดูวิดีโอ สี่ เค บน YouTube กันบ้างนะครับผม สองหนึ่งหกศูนย์ พี หกสิบ เอ พี เอส นะครับภาพที่ได้บนตัวจอ Arzopa นี้เนี่ยสีถือว่าสดใสใช้ได้เลยนะครับผมดูแบบเข้มจัด contrast โอเคเลยนะเนี่ยอย่างสีดำตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าดำค่อนข้างสนิทเลยนะ ทีนี้เรามาทดสอบดูหนังบน Netflix กันบ้างนะครับซึ่งตัวหน้าจอนี่เองเนี่ยเขาก็มีลำโพงในตัวด้วยนะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยไอ้บอลเปิดเสียงในโน้ตบุ๊กเนี่ยดังสุดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีปรับเสียงลำโพงของเขานะครับก็คือต้องดันตัวปรับลำโพงลงมาด้านล่างนะแล้วค่อยดันขึ้นดันลงนะครับผมถ้าดันสุดเนี่ย เสียงดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงก็ถือว่าก็พอดังอยู่นะครับแต่คุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าธรรมดามากๆนะเสียงเบสนี่คือแทบไม่มีเลยนะครับผมแค่แบบพอฟังออกอะไรทำนองนั้น ส่วนวิธีการปรับความสว่างภาพของหน้าจอนะผมก็คือต้องดันตัวสวิตช์ด้านนี้เนี่ยขึ้นไปด้านบนนะผมก็จะเป็นตัว brightness นะซึ่งตัวนี้เนี่ยความสว่างสูงสุดก็คือ สามร้อย นิตกันเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็คือเปิดแสงหน้าจอสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสว่างมากๆเลยนะครับผมก็ไหนๆแล้วนะครับเรามาทดสอบฟังเพลงกันดูบ้างนะ เสียงเบสเนี่ยคือบางมากๆนะผมมีแค่เสียงกลางเสียงแหลมเท่านั้นเลยนะ ส่วนการใช้งานแนวตั้งนะครับตัวจอ Arzopa ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะแต่เพื่อนๆเนี่ยต้องไปตั้งค่าเอาเองนะผมเปลี่ยนจาก Landscape เป็น Portrait นะครับผมแล้วก็จะมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะเวลาตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้เนี่ยตัวขาตั้งด้านหลังเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาเราตั้งไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวเมนูเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะผมต้องคอยมากดออกตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้อีกทีนึงเพื่อเอาออกแล้วก็ค่อยๆวางนะครับผมเนี่ยการใช้งานแนวตั้งเนี่ยมันจะมีเมนูแบบนี้เด้งขึ้นมาทุกทีเลยนะครับต้องรอให้ตัวเมนูเนี่ยมันหายไปอีกประมาณสักสิบวินะ เพราะว่ามันไปกดโดนตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นแหละ ซึ่งการใช้งานแนวตั้งแบบนี้นะครับจะเหมาะกับการทำงานเอกสารไว้ท่องเว็บเขียนโค้ดอะไรทำนองนั้นนะครับผมซึ่งมันจะเหมาะกับการใช้งานแบบแนวนอนนะต่อมานะครับเรามาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะครับผมเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้คือเกม จี ที เอ ห้า นะครับผมซึ่งเล่นบนความละเอียด สี่ เค เลยนะครับบอกเลยว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือสวยสดงดงามมากๆนะครับผมซึ่งคอมของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเล่นบนจอความละเอียด สี่ เค เนี่ยก็คือต้องแรงระดับหนึ่งด้วยนะอืม เนี่ยปุ๊บปับปุ๊บปับเดี๋ยว ใช้ได้เลยนะครับผมสีเงา contrast อะไรต่างๆเนี่ย ดูแสงพระอาทิตย์มีแบบวิบวับวิบวับวิบวับนี้ด้วยเนี่ยเป็นประกายแสง shining เลย อ่ะไหนๆก็ไหนแล้วนะครับเรามาทดสอบเล่นเกม Counter Strike สอง กันบ้างนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวหน้าจอ Arzopa ตัวนี้เนี่ยเป็นความละเอียด สี่ เค refresh rate เนี่ยแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเล่นเกมแล้ว refresh rate มันเกิน หกสิบ เฮิร์ตซ์ไปเนี่ยหน้าจอจะมีอาการ tearing นะครับหรือว่าภาพฉีกภาพขาดได้นะอาจจะไม่เหมาะกับเกมแนว เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะครับผมเล่นพวกเกมเนื้อเรื่องหรือว่าเกมแบบแนว third person อะไรทำนองนั้นเนี่ยจะดูเหมาะสมกว่านะครับเนี่ยลองสะบัดเมาส์รัวๆแบบนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีอาการภาพฉีกขาด tearing อยู่นะ แล้วก็มาปิดท้ายลองต่อกับเครื่อง Nintendo Switch กันบ้างนะครับนี่คือต่อผ่านตัว dock นะโดยตัวสัญญาณภาพที่เขาส่งออกมาเนี่ยจะเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับผมสูงสุดได้แค่นี้นะตามตัวสเปคของ Nintendo Switch นั่นแหละซึ่งในการทดสอบเล่นเกมนะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็ทำได้ดีนะผมดูเต็มตากว่าเล่นบนจอ Nintendo Switch เยอะเลยนะเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับผม ส่วนการใช้งานบนมือถือเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยการต่อสายผ่าน USB Type C นะซึ่งเจ้าตัวหน้าจอนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มด้วยนะครับผมอีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยลองทดสอบตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ดูนะครับผมก็แสดงเป็นแบบ Mirror Screen ได้เลยแบบนี้ เนี่ยลองใช้งานแบบแนวนอนดูก็สามารถใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวสายเนี่ยอาจจะดูแบบเกะกะสักนิดหนึ่งนะหรือจะเอาตัวจอเสริมเนี่ยมาต่อเป็น Samsung DeX แบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะเข้าดู YouTube ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บในกรณีเพื่อนๆแบบอยากต่อเมาส์คีย์บอร์ดเพิ่มนะครับก็คือต้องไปหาซื้อพวก Hub USB Type C ที่แปลงมาเป็น HDMI แล้วก็ Type A แบบนี้เนี่ยมาต่อเพิ่มเอานะอันนี้คือได้บอลลองต่อดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับผมคอมคร้าบ ปึ๊บ นี่เลยก็เป็นคอมคร้าบอะไรประมาณนี้ ถัดมาเรามาทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้าง โดยใช้ตัวหน้าจอ Arzopa ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอเสริมนะผมไว้สำหรับดู preview เวลาตัดต่อนี้เนี่ยทำให้มีพื้นที่ในการใช้งานตัว Editor ตรงนี้เนี่ยมีเยอะมากขึ้นนั่นเองนะผมเวลาเรา preview อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเนี่ยไม่ต้องมาเพ่งดูจอเล็กอยู่ตรงนี้เนี่ยไปดูที่จอนี้ง่ายกว่านั่นเองนะเวลาจะ edit แก้ไขเลยเนี่ย ง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับผมสรุปนะครับผมจากที่ได้ใช้งานมานะครับในการใช้งานพื้นฐานทั่วไปใช้เป็นจอเสริมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสีสันการแสดงผลเนี่ยคือสีสวยสีสด แล้วก็ตัวเม็ดพิกเซลของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ละเอียดนะครับผมซูมด้วยตามองไปดูเนี่ยคือแทบไม่เห็นเลยนะครับเปรียบเทียบกับพวกหน้าจอ สิบสี่ นิ้วหรือว่า สิบห้า นิ้วเนี่ยที่เป็นความละเอียด Full เอช ดี หรือว่า สอง เค เนี่ยอันนั้นก็คือจะเห็นเม็ดพิกเซลใหญ่กว่านี้นะครับความเนียนตาเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำได้โอเค มากๆ โดยเฉพาะการใช้เป็นจอเสริมเวลาพกพาโน้ตบุ๊กไปไหนมาไหนเนี่ยมีอีกหน้าจอหนึ่งเนี่ยมาช่วยให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาตัดต่อเนี่ยตัวหน้าจอหลักของโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ใช้ตัดต่อไปนะครับ ส่วนอีกจอหนึ่งจอเสริมเนี่ยก็ใช้ดูฟุตได้นะครับทำให้มีพื้นที่ในการใช้งานเยอะขึ้นนั่นเองนะส่วนข้อสังเกตของเขานะครับเรื่องแรกเลยนะผมก็คือตัวขาตั้งของเขานี่แหละนะที่ตัวจอของเขาเนี่ยไม่มีขาตั้งในตัวไม่มี stand นะครับเวลาจะวางตั้งอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือต้องใช้ตัวเคสในการวางเท่านั้นเลยนะครับซึ่งตัวเคสของเขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับผมกับตัวขอบเขตสีของเขาที่เขาเคลมไว้ว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะครับแต่พอลอง calibrate ดูแล้วเนี่ยได้แค่เพียง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เท่านั้นนะใครที่แบบจริงจังในเรื่องสายงานกราฟิกเนี่ยตัวจออะไรแบบนี้อาจจะดูยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่กับตัวฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ ของเขานะครับที่พอเปิดใช้งานดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับเหมือนให้แบบใส่ให้มาเฉยๆอ่ะสู้ปิดใช้แบบธรรมดาดีกว่านะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวหน้าจอ Arzopa สิบสี่ นิ้ว สี่ เค ตัวนี้นะครับใครที่สนใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินบอลนะครับจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าหากเพื่อนคนไหนนะครับมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม